สวัสดีครับ ช่อง YouTube บัญญัติ คำประภา เสนอ รถสามล้อถีบในประเทศไทย EP1 ตอน ใครประดิษฐ์รถสามล้อถีบในไทยเป็นคนแรก ประดิษฐ์เมื่อใดและที่ไหน รถสามล้อถีบเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2476 ที่จังหวัดนครราชสีมา คนแรกที่ประดิษฐ์คือ นายเลื่อน พงษ์โสภณ หรือนาวาอากาศเอกเลื่อน พงษ์โสภณ เมื่อครั้งทำงานในบริษัทเดินอากาศ แต่ถูกย้ายไปปฏิบัติงานประจำอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นเวลา5 ปี ช่วงเวลาว่างจากการปฏิบัติงาน นายเลื่อน พงษ์โสภณ ได้คิดค้นประดิษฐ์รถสามล้อขึ้นมา โดยเห็นว่ารถเจ๊กหรือรถลาก ซึ่งมีใช้อยู่ทั่วไปในขณะนั้น ผู้บริการหรือผู้ลากรถมีความลำบากมาก และรถวิ่งไม่รวดเร็ว โดยความเร็วของรถลากเท่ากับคนวิ่งช้าๆเท่านั้น นายเลื่อนจึงประดิษฐ์รถสามล้อถีบขึ้นมา โดยนำรถลากหรือรถเจ๊กมาดัดแปลงร่วมกับรถจักรยานสองล้อ เขาได้เพิ่มล้อหลังขึ้นมาอีกล้อหนึ่ง ระยะห่างระหว่างล้อหลังทั้งสองประมาณ1 เมตร ระหว่างล้อหลังทั้งสองทำเป็นพื้นด้วยไม้กระดาน บนกระดานใช้เก้าอี้หวายตั้งไว้ตัวหนึ่งสำหรับให้ผู้โดยสารนั่ง ใช้เวลาประดิษฐ์1 ปีก็ประสบความสำเร็จ และได้นำรถสามล้อถีบไปจดทะเบียนที่กรุงเทพมหานคร ในการทดสอบก่อนจดทะเบียน นายเลื่อน พงษ์โสภณ เป็นผู้ขับขี่ด้วยตนเอง โดยมีพันตำรวจตรีหลวงพิชิตธุรการยศในขณะนั้น เป็นผู้ทดลองนั่งเป็นคนแรก ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย ปรากฏว่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ประชาชนคนไทยก็โจทย์ขานกันเซ็งแซ่ไปทั่วเมือง เพราะเห็นว่าเป็นของแปลกใหม่ หลังจากจดทะเบียนแล้ว1 เดือน นายเลื่อน พงษ์โสภณ ก็สามารถประดิษฐ์รถสามล้อถีบออกมาได้อีก50 คัน ต่อจากนั้นก็มีผู้ลอกเลียนแบบเป็นจำนวนมาก รถสามล้อถีบก็เป็นที่นิยมของคนไทยอย่างกว้างขวาง และแพร่หลายออกไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในกรุงเทพมหานคร หัวเมือง และต่างจังหวัด